ขับรถเป็นทำไมต้องมา ขับรถเป็นน่ะอาจจะมี skill ที่แตกต่างกันนะฮะ บางคนหมุนพวงมาลัยเหยียบคันเร่งได้ก็บอกว่าขับรถเป็นแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะอะครับ การเรียน Basic Training เนี่ยมันก็มีประโยชน์ มันช่วยให้ที่เราอยู่บนท้องถนนเนี่ยเราขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้น เพราะความเร็วมันไม่ได้สูงมาก Basic Training ความเร็ว คือเราเรียกว่า City Limit ก็คือความเร็วประมาณ 60-70 ไม่เกินนี้ แล้วก็มีการเบรกเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆนะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตของเรา ให้กระทืบเบรก ขับไปมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าขับไป10ล้อเปลี่ยนใจอะไรก็ไม่รู้ เราก็สามารถจะจัดการบริหารความเสี่ยงเหล่านี้ที่อยู่บนท้องถนนได้
เยี่ยมครับ สนุกครับ
สนุกมาก สุดๆไปเลย
ป.1 ว่ามีไฮไลท์แบบไหนบ้างนะครับป.1 คือมันเป็น basic fundamental มาก เริ่มมาตั้งแต่การปรับท่านั่ง การจับพวงมาลัยปลูกฝังนิสัยในการขับรถอีกแบบหนึ่งปลูกฝังทักษะอะไรบางอย่าง คือขั้นตอนของ BMW เนี่ยเขาทำมา 40 ปี แล้วมันก็จะมีวิธีการนำเสนอเพื่อให้เราค่อยๆเอา skill เหล่านี้คือค่อยๆฝังเข้าไป ฝังเข้าไปผู้เรียนทั้งหมดก็จะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างในการขับรถ 3 2 1 ไปครับ ไม่มีการแก้ตัวตอนไพลอนบวก2เบรกเลยบวก5ตั้งแต่ซ้อมเบรกเบรกอย่างเดียวไม่พอมันดูที่ว่า ABS ที่โฆษณาในรถมันมีประโยชน์ยังไง แล้วมันใช้ตอนไหนบ้าง แล้วมันช่วยให้เรารอดพ้นกับอันตรายบนท้องถนนยังไงบ้าง ไฮไลท์หลักๆ มันคือวงกลมหรรษาของเรา ซึ่งเป็นการฝึก under oversteer เป็นการฝึกการแก้รถแหกโค้งกับการท้ายปัด ซึ่งถ้าไม่ใช่โปรแกรมนี้หาฝึกยากมาก แล้วมาจอยกัน